หน้าที่ของมันนะครับ มันวัดอุณหภูมิอากาศนะครับเอาไปให้กล่องหลักเนี่ยสั่งจ่ายน้ำมันนะครับซึ่งความสำคัญของมันเนี่ยถ้าเกิดว่าฝุ่น ฝุ่นมันเข้าไปเกาะ ที่เดือยเซ็นเซอร์ตัวเนี้ยเห็นไหมครับ ถ้าฝุ่นมันไปเกาะเยอะๆมันก็จะทำให้ตัวเนี้ย ส่งสัญญาณไปแบบเพี้ยนๆก็จะทำให้กล่อง อี ซี ยู จ่ายน้ำมันเอ๋อจ่ายน้ำมันเพี้ยนจ่ายน้ำมันไม่สมบูรณ์จ่ายน้ำมันไม่เสถียร เหตุผลต่อไปที่ตามมานะครับพอจ่ายน้ำมันไม่สมบูรณ์ไม่เสถียรการจุดระเบิดเผาไหม้ก็ไม่สมบูรณ์ตอนนี้ ให้เรานะครับ ถอดมาเช็คว่ามันสกปรกไหม อาการก็จะมีหลายอาการนะครับอืดอยู่ดีๆรถมีควันดำเร่งไม่ขึ้นกินน้ำมันมากกว่าเดิมปกติ ตัวเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับที่หลายๆท่านเพื่อนๆหลายๆคนไม่รู้นะครับอ่ะ เรามาเข้าเรื่องพอเรารู้แล้วว่ามันทำหน้าที่อะไรนะเหตุผลอะไรที่เราจะต้องล้างตอนนี้เรามาเข้าเรื่องเลยนะครับวิธีการล้าง วิธีการล้างก่อนอื่น ถ้าเป็นระบบกุญแจ บิดนะครับให้เอากุญแจออกก่อนสิบนาทีแล้วค่อยมาดึงปลั๊กออกถ้าเป็นพุชสตาร์ท ให้เรากดเปิดรถเปิดฝากระโปรงเราไม่ต้องไปเปิดอะไรระบบไฟนะครับไม่งั้นเดี๋ยวไฟโชว์นะครับพอเราทำแบบนี้เรียบร้อยสิบนาทีให้เราเดินมาที่นี่ เราก็จะเห็นแล้วปลั๊กมันอยู่ตรงนี้ เราใช้สักกุไลนะครับ หนึ่งอันในการปลดมันออกมาสเปรย์ที่เราใช้อ่าเพื่อนๆหลายคนถามว่าใช้สเปรย์อะไรซื้อที่ไหน ของผมจะใช้เป็น cleaner ตัวนี้นะครับส่วนเพื่อนๆหาซื้อได้ตามร้านอิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปนะครับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เขาขายอะนะที่เป็นสเปรย์เราก็ไปบอกเขาว่าเอาสเปรย์ contact cleaner นะครับล้างพวกแผงวงจรแบบแห้งไวอะไรพวกนี้ครับคือใช้ได้หมดเลยนะครับหรือว่าจะเป็นร้านอะไหล่ทั่วไปก็มีขายกระป๋องก็มีตั้งแต่ร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่าบาทขึ้นไป ก็ไปหาซื้อและเดี๋ยวมาทำตามคลิปนี้เลยนะครับอ่ะเราไปทำกันดีกว่า ก่อนอื่นนะครับผมก็จะปลดปลั๊กออกนะครับ ปลดปลั๊กออกเลย ท่านผู้หญิงหรือท่านผู้ชายนะครับทำเองได้นะครับทำเองได้เลย เสร็จแล้วเนี่ยขันน็อตออกมาสองตัวนะครับ จากนั้นเราดึงขึ้นมา สำหรับรถเบนซินนะครับมันก็จะเหมือนกันหมดอยู่แล้วให้เรามองไปเส้นลวดตัวนี้เขาเรียกตัวเซ็นเซอร์เดือยตัวนี้ เราเอาสเปรย์ พ่นเลย แบบนี้นะครับพ่นไปเลย พ่นให้ทั่ว ผมต้องบอกก่อนนะว่าทำไมเราถึงต้องเอาตัวเนี้ยมาพ่นเพราะว่าบ้านเราตอนนี้ฝุ่นเยอะมาก ฝุ่นเนี่ยเยอะพอฝุ่นเยอะมันเข้าไปเกาะตามเซ็นเซอร์ของเราเนี่ยมันก็จะทำให้การอ่านอากาศเนี่ยมันเพี้ยน มีผลต่ออัตราเร่งมีผลต่อการจ่ายน้ำมันมีผลต่อควันดำมันเกี่ยวหมดเลยต่อให้เราเปลี่ยนกรองอากาศใหม่นะครับแต่เราไม่มาดูแลในส่วนเนี้ย นะครับมันก็ไม่เกิดประโยชน์อยู่ดีเราก็ต้องดูแลที่ส่วนนี้ด้วยนะครับ เนี่ยครับพ่นแค่นี้พ่นแล้วเราก็รอมันแห้งอ่ะก็ปล่อยไว้เลยรอมันแห้งนะพอมันแห้งเสร็จเราก็เอามันมาประกอบประกอบเสร็จเราก็สตาร์ทเครื่องยนต์ได้เลยไม่มีอะไรมาก หน้าที่